ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUO Gaming คูณ 2กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Ocean is Home กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นล่อชีวิตกันต่อนะครับผม ก็ part ที่แล้วนะครับ เอาชิ้นส่วนนั้นไปขายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาตัดต้นไม้กันต่อนะครับ นี่ทุบไปเลยนี่ได้เนื้อไม้บวก5นะครับผมนี่เนื้อไม้บวก4มีไฟเบอร์2หมดโอเคนะครับ ก็เกมนี้คล้ายๆกับ Minecraft เลยนะครับผม คล้ายๆกันเลยนิดนึงนะครับผม นี่ตัดต้นไม้เลยนะครับ นี่ในไฟเบอร์เนื้อไม้นี่บวก3อย่างเดียวนะ ก็ตัดโอ้โหหมดเลยนะ ไม่มีอะไรมีอีกเนื้อไม้ก็เก็บไปเลยนะครับ นี่ขวดน้ำก็เก็บไปด้วยนะครับผม มาดูเช็คของว่ามีอะไรบ้างนี่กินน้ำเลยนะนี่นะครับ นี่ตัดต้นไม้เลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหนี่ก็ลบออกไปเลยนะครับผม นี่ตัดต้นไม้นะครับผมมันเพลินเหมือนแบบคนทำงานประมาณนี้เลยได้กันแล้วโอ้โหไม้50อันนะครับผม นี่ได้2นี่เอาขวดน้ำทิ้งนะครับก็สเต็ปเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับผมมาดูกว่าตลาดมีอะไรบ้างนี่ขายเสร็จแล้วนี่ ได้เงินนะครับได้กำไรนี่เอาไม้ไปขายนี่ขายเลย นี่25คูณ2ก็50นะครับผมนี่อันนี้ก็ด้วยนะ นี่ทำการขายเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปหาอื่นๆกันต่อนะครับผม ก็ part นี่เก็บก้อนหินเลยนะครับ ไม้ก็เก็บเหมือนกันนะครับ หินก็เหมือนกันเลยนะ นี่เนื้อไม้ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เกมนี้นะครับคล้ายๆกับเกม Survival ครับนะครับเหมือนเกมก่อสร้างไม่ใช่เกมเอาตัวรอดชีวิตรอดแต่ขอโทษด้วยครับที่ผมพูดผิดไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็แบบนี้มันดีแล้วนะครับผมนี่เจอแล้ว หินใหญ่นะครับนี่นะครับไปเดี๋ยวทุบหินอันนี้เลยนะครับ ทุบให้จนแตกเลยนะครับนี่ทุบไปเลยทุบแตกเลยนะครับผม นี่เดินนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมสำหรับ Android นะครับผม นี่ทุบเลย อันนี้ให้มันแตกนะครับ นี่แตกแล้วนะครับผม นี่เจอแล้วแร่นะครับผม นี่เดี๋ยวทุบแร่นี้เลยนะครับ นี่ โลหะแร่นะ นี่หิน นี่ได้โลหะแร่นะครับ นี่ ได้สองนี่แร่ทองแดงนะครับ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นี้เลยนี่ได้หินนะครับ นี่ อันนี้ได้หินไม่จำกัดนะครับ ผมนี่ได้หินเยอะนะเนี่ยนะ นี่มันทุบไม่แตกเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ทุบไปเรื่อยๆนะครับ ได้หินบวก3อย่างเดียวนะครับ ผม นี่ อันนี้มันไม่แตกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แตกก็ช่างมันไปเลยนะครับ ผม ไป เดี๋ยวจะเอาของไปขายนะครับ ผม ก็ ระยะเดินก็ไกลพอสมควรนะครับ ผม ก็มันต้องใช้เวลานานเลยนะครับ ผม เดินนะครับ ผมเดินเร็วๆนะครับ ผม เดินไปเลยนะครับ นี่เดินเลยนะครับ ก็ แต่ยังให้ผมทำอะไรต่อนะครับ น้องๆหนูคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ผม นี่เดินไปเลยนะ ก็ของอื่นอาลุงอะไรไม่ต้องเก็บนะครับ นี่จะถึงแล้วนะครับ ผม ยาวหน่อยยาวหน่อย ก็ตอนนี้นะครับ ประมาณ26องศานะครับ ผม นี่ตรงนี้ก็ถึงมาแล้วนะครับ ผมไป เดี๋ยวทำการเอา อันอื่นนั้นไปขายนะครับ นี่ ยกเลิกก่อนนะครับ ผม นี่อันนี้รวมนะครับ ผม นี่ แน่ ขายนะครับ นี่ไม่ได้นะ นี่ อันนี้มันไม่ได้นะครับ ผม นี่เอามารวมก่อนนะ นี่20นั้น ขายนะครับ อันนี้ขายทิ้งไปเลยนะ รอเหมือนเดิมนะครับ ก็รออาจจะไม่นานเลยนะครับ ผม ไม่มีอะไรมากทั้งนั้นนะ ไป เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกันต่อนะครับ ผม นี่ต้นไม้นะครับ ก็ในเกมต้นไม้มันมีเยอะนะ ดีอยู่นะครับ นี่กระโดดเลยนะนี่จึงหนึ่งทีนะครับ นี่กระโดดเลยนะ นี่มีชายหาดนะครับผมก็ผมไม่บอกในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็เกมนี้มีภาค2ด้วยนะครับผมก็ผม เล่นภาคแรกนะครับภาคแรกมัน จะ มีรถแค่ คันเดียวนะครับ แล้วก็มีเรือนะครับผมแต่ส่วนภาค2นั้นจะมีทุกอย่างแหละไปเดี๋ยวทุบหินเลยนะครับนี่ทุบเลยนะ นี่อันนี้ก็ไม่แตกเหมือนกันนะครับผม ก็อันที่แล้วก็ไม่แตกอันนี้ก็ไม่แตกเลยนะครับผม นี่ทุบไปเลยนี่ เลเวล4แล้วนะครับผม นี่ทุบเลยมันไม่แตกง่ายๆนะ นี่ทุบให้มันเยอะๆได้กว่านี้เลยนะครับ นี่ทุบเลยนะ นี่ทุบให้แตกนะครับผมนี่34อัน37 40 43 46 49นี่50แล้วก็2นี่5 8นี่เยอะนะเนี่ยนะ นี่ได้เยอะนะนี่23อันแล้วนะครับผม สวยอยู่นะนี่ตัดต้นไม้เลยนี่ ไอเนื้อไม้นี่เนื้อไม้นี่หมดโอเคนะครับ นี่ตรงนี้ก็ตัดไหมนี่อันนี้ก็เหมือนกันเลยนี่ ไฟเบอร์นี่ไฟเบอร์นะครับ นี่ได้เนื้อไม้นี่บวก3อย่างเดียวนะ นี่ หมดนะครับผม นี่อันนี้ก็ด้วยนะครับผมก็ตัดไม้ให้มันเยอะๆนะครับผม จะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับผม นี่หมดนะฮะ ไปเดี๋ยวไปทำอันนั้นกันต่อนะ นี่นะครับอันนี้พระอาทิตย์ก็ตกเหมือนกันนะครับผม นี่ป่าเยอะนะเนี่ยนะ นี่ ครับผม ก็คนส่วนใหญ่ก็จะทำอันนั้นเลยนะ ทำแบบคือ สร้างบ้านนะครับผมเกมนี้ก็สร้างบ้านได้นะ เหมือนใน Minecraft เลยนะครับผมดูกระเป๋าก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เนื้อไม้ได้50อันนะนี่อันนี้ก็ทิ้งไปเลยนะ นี่ อันนี้ก็มันรวมนะครับนี่รวมเป็น50อันนะนี่ มีได้10นะครับผม นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แต่ไม่มีอะไรมากทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมคนส่วนใหญ่มันก็จะ มีแต่บ้านไม้ๆแล้วก็ป่านะครับสมัยโบราณก็มีป่าทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีรถยนต์นะครับ มีแต่ป่านั้นอย่างเดียวมีแต่บ้านก็เป็นบ้านไม้นะครับมีแต่วัด ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเดินมาเลยนะครับดูนี่เช็คก่อนว่ามีอะไรมั้งนี่ นะครับ ก็น่าอยู่นะครับผมก็ วันนี้เราจะไปฆ่าสัตว์กันต้องซื้อปืนนะครับผมเอาปืนอันไหนดีนะครับ งั้นเอาอันนี้นะครับนี่ซื้อไปเลยนะครับ มีทำการปิดนะครับผมก็ได้ปืนมาแล้วนี่มีกระสุน20 นัดนะครับ นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีอาวุธแบบนี้เลยนะ ก่อนในเกมก็มีปืนไม้ก็ว่ามีปืนแหละนะ นี่มีอันนี้ปืน sniper นะ นี่ทำการ reload กระสุนเลยนะ ก็เดี๋ยวหาสัตว์ ก่อนนะครับผม นี่มันอยู่ไม้นี่อันนี้เจอกระต่ายนะครับกระต่ายก็กระโดดนะ นี่กระต่ายมันก็กระโดดมันกลัวนะ นี่นะ นี่กวางมันกลัวนะครับผม นี่ไปไหนนี่ยิงโอ้โหตายนะครับผม ตายค้างเลยนะครับ นี่แต่มันมีอีกไหมนี่ไปไหนนี่ เดินไปไหน นี่ตายหนึ่งทีนะครับผม ดูก่อนว่ามีเนื้ออะไรบ้าง นี่ เก็บเนื้อไปเลย นี่ นะครับ ก็ได้เนื้อมาแล้วนะครับผม ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เดี๋ยวเช็คก่อน ว่ามีอะไรบ้างนี่กดนะนี่ เนื้อสัตว์นะครับผม นี่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ไหนอันที่เหลือไปไหนนะครับนี่เจอแล้ว นี่ยิงโอ้โหล้มตายคาที่เลยนะครับผม ก็สัตว์เลี้ยงนั้นนัดเดียวตายก็มีนะ นี่โอ้โหยิงผิดนะครับกระต่ายมันกลัวนะ นี่ดูก่อนมีเนื้ออะไรบ้าง นี่ ในเนื้อแต่กิน คือทำให้เลือดลดได้ นอกจากผมลองกินดูก่อนนะ ว่าจะเลือดลดไหมนะ นี่อันนี้คือก่อไฟนะครับผม นี่ เผาให้เป็นทำให้เป็นอาหารเลยนะครับ นี่อันนี้คือมีดนะครับ นี่ ก็มีทุกอย่างเลยแหละนะ นี่อันนี้ใช้ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผม นี่อันนี้มันคืออะไรไม่รู้นะครับแต่ใครรู้ช่วยก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือปืน sniper นะครับผมนี่ เดี๋ยวยิงกันตายสักตัวไหม นี่ตายโอ้โห ยิงแล้วมันก็สลบเลยนะครับนี่ดูก่อนว่ามีเนื้ออะไรบ้างนี่ กด นี่ อันนี้ก็โยนสิ่งของนั้นไปเลยนะครับ นี่อันนี้คือกระต่ายนะครับ นี่ อันนี้กินแล้วมันลดเลยนะครับผม นี่ดูกระเป๋าก่อนเดี๋ยวจะไป ใช้ยานะครับนี่ ก็อันนี้เลือดเพิ่มนะครับผม นี่กินแล้วตายก็มีนะครับผม นี่กระสุนปืนนะ ดูก่อนว่าขายดังนี่ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ ก็จะมืดจริงๆอันนี้ใช้ได้ตอนกลางคืนนะครับอันนี้สว่างมากนะครับ นี่นะครับคน ก็ตอนมืดๆมากก็ แคมปิ้งกันนะครับผมก็ ใช้ไม้แล้วก็เอาผ้ามาพันแล้วก็จุดไฟแช็กแล้วก็ ไฟออกมานะครับอันนี้ก็สว่างเหมือนกันนะครับผม ก็ที่จริงว่าผมก็ เป็นแบบชีวิตป่านี่ กระต่ายจะไปไหนนะครับนี่ขอตีหน่อยนี่จะไปไหนนี่ไม่เข้านี่มัน เอาชีวิตมันเอาตัวรอดได้นะนี่ตาย10เดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหนมานี่เลยไปไหนนี่ไปจะไปไหนจะรีบไปไหนเหรอครับ นี่มันวิ่งเร็วมากนะครับผมนี่ ยังกลับอีกนะครับ มันจะไปไหน นี่มันจะไปไหน มาคุยดีก่อนไหมฮะไอ้กระต่ายเอ้ยมันหนีไปจนได้เลยนะครับผมนี่ หน่อยมันตีไม่ได้นะมันวิ่งเร็วนี่ แต่นี่มันวิ่งโคตรเร็วนี่โอ้โหตายเลยนะครับผม นี่ ชอบหนีใช่ไหม มันมีแต่เนื้ออันนี้อย่างเดียวนะครับนี่อันนี้ด้วยแถมนะครับ ก่อนนี้ใช้ได้แต่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ นี่คนมองไม่เห็นทางก็ ใช้อันนี้เลยนะครับ ก็มีโคมไฟเหมือนกันนะครับผม ก็มืดนะครับผมใช้อันนี้ก็เป็นไฟได้นะครับผม นี่ตอนนี้ชีวิตก็ตอนกลางคืนนะครับ ก็ไฟนั้นมันสว่างไหมแต่ว่ามันสว่างแหละนะครับผม มันสว่างเลยนะครับ แต่อยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย